สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C ที เอ็ม POS นะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของระบบเครดิตค้างชำระนะฮะ ก็ ลูกค้ามาซื้อของแล้วก็ติดหนี้ นะครับ แล้วก็มาจ่ายเงินทีหลังนะฮะเราจะทำอย่างไรในโปรแกรม C ที เอ็ม POS นะครับ ก็จะ เริ่มต้นนะครับ ก็คือ หน้าจอขายใช่ไหมครับ ทีนี้ ชื่อลูกค้ามาที่หน้าแรกจะมีชื่อลูกค้าสมาชิกตรงนี้นะครับ เราก็เพิ่มลูกค้าเข้าไปนะฮะ รหัสสมาชิกก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าใส่มันก็จะสามารถตัวนี้สามารถรองรับบัตรสมาชิกได้ด้วยนะครับ ก็คือพิมพ์บัตรให้ ลูกค้ามาเวลาลูกค้ามาก็เอาบัตรยื่นก็ได้ หรือจะ บอกเป็นชื่อหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป สมมุติ ชื่อเล่น เบอร์โทรนะฮะ รหัสสมาชิก ศูนย์ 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 หนึ่ง รันไปเลย ศูนย์ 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 สอง นะครับ สมมุติบันทึก ตัวนี้จะมีจำนวนวันเครดิตด้วยนะฮะ ก็คือ มันจะไม่ได้ล็อกไว้ แต่มันจะเตือนว่า เดี๋ยวเราลองใส่ดูเครดิตสัก สามวัน นะครับ ให้มาจ่ายภายในสามวัน แล้วก็วงเงิน วงเงินเครดิต ก็คือ ถ้าเรา limit ไว้ว่า หนึ่งหมื่น มันก็จะขึ้นเตือนว่าหนึ่ง เอ่อ เราใช้ไป เก้าพัน เหลืออีกพันหนึ่งนะ ประมาณนี้ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่บาง บางที่อาจจะซีเรียสก็ใช้ก็ได้นะครับ วงเงินหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่า อันนี้จำนวนวันเครดิตค้างชำระ นะครับ แล้วก็บันทึกปุ๊บ อ่า ลูกนัด มาที่หน้าแรกแล้วก็หน้าจอขายสินค้า ลูกนัดซื้ออะไรไปบ้าง บินนี้ ลูกนัด ก็เลือกเข้ามานะครับ ตรงเงินสดเนี่ยฮะ เราเลือกต้องเลือกเป็นเครดิตนะค้างชำระเท่านั้นนะครับ แล้วก็รับเงิน รับเงินตรงนี้เนี่ย ก็คือศูนย์บาทนะครับ ก็คือติดหนี้สามร้อยสามสิบห้าบาทเลย แล้วก็ยืนยัน เรียบร้อยนะฮะ ติดลบ นะครับ ทีนี้ก็คนเดิมนี่แหละ ติดหนี้อีก คือมาซื้อเรื่อยๆ เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ เครดิตค้างชำระ ถ้าเราเลือกผิดใช่ไหมฮะ ถ้าเราเลือกไม่ได้เลือกตรงนี้ เรากดบันทึกไปแล้วเนี่ย เลือกผิดเราก็มาลบบิลข้างล่าง ข้างล่าง เลื่อนลงข้างล่างมันจะมีบิล แล้วก็ยืนยันนะครับ เครดิตค้างชำระ ศูนย์บาท ยืนยัน ถ้าเราทำผิดเนี่ย กดปุ่มลบ ลบเลย นะครับ ทำแล้วก็เลื่อนมาดูว่า อ๋อ โอเค เงินทอนมันจะเป็นติดลบ นั่นก็คือเป็นการเครดิตค้างชำระนะครับ เอาอีก ลูกนัด ปึ๊บ อ่าเนี่ยคือถ้าทำผิดเนี่ยมันจะขึ้นฟ้องอยู่นะก็คือถ้าใส่ศูนย์เนี่ยถ้าเป็นเงินสดเนี่ยมันจะ ต้องใส่เท่ากับหรือมากกว่าราคานี้นะครับถ้าเป็นเงินสด ปึ๊บ อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดู หน้าแรกแล้วก็ตรงเครดิตค้างชำระนะครับก็จะแสดงรายการของลูกนัด ของคนอื่นๆทุกคนนะฮะ ทีนี้วิธีการชำระนะครับ ถ้าลูกค้าชำระเป็นบิลไปก็ชำระกดตรงนี้ก็ได้เลย แล้วก็ใส่จำนวนเงินตัวนี้ก็ใส่สามสามห้า สามร้อยสามสิบห้าบิลเนี้ย ก็วันเดือนปีหมายเหตุ ก็ใส่ จำนวนเงินด้วยนะครับอย่างเช่นสามสามห้า วันเดือนปีที่ชำระวันนี้ปุ่มนี้ถึงจะขึ้นมาแล้วก็รับเงินนะครับ รับเงิน หรือจะจ่ายทุกบิลเลยสมมุติมีบิลเยอะมากเลยสิบบิลร้อยบิล รวมกันเยอะแล้วก็กดตรงนี้นะชำระบิลแบบรวมทุกบิลตรงนี้ นะฮะยอดสี่ หกห้าของลูกนัดเนี่ย สี่ร้อยหกสิบห้าของลูกนัดทุกบิลเลย แล้วก็ชำระหนี้ตรงนี้นะครับ หรือจะพิมพ์ใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยยอดค้างชำระเท่านี้ซื้ออะไรไปบ้างเนี่ยทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบห้า แล้วก็ชำระหนี้ สี่ร้อยหกสิบห้าจำนวนเงินชำระหมดเลย หรือจะชำระ สองร้อยบาทก็ได้หนึ่งร้อยบาทก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองชำระหมดก่อน โดยปกติในลูกค้ามาจ่ายก็จ่ายหมดเกลี้ยงเลยถ้าจ่ายแบบจ่ายแบบ ทั้งหมด ก็กดสี่ร้อยหกสิบห้าแล้วก็รับเงิน ปุ๊บ อ่ามันก็จะหายไปเลย มันหายไปไหนนะมาหายตรงนี้นะครับแสดงตรงนี้จะแสดงเฉพาะรายการค้างจ่ายแต่ถ้าจ่ายไปแล้วจะหายไปเราต้องมาเลือกตรงนี้แสดงรายการเครดิตทั้งหมด ปุ๊บมันถึงจะขึ้นมามันจะบอกว่าชำระหมดแล้วชำระหมดแล้ว ทุกบิล นะครับ ทีนี้เรามาลอง อ่าชำระแบบ แบบที่ผมบอก ไปเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาทำบิลใหม่ ลูกนัด ลูกนัดนะ โอเค เอาสักสามบิลเหมือนเดิม ก็คือตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะบอกว่าทำไมเราต้องใส่ศูนย์บางครั้งเนี่ยลูกค้าบอกว่า เอาขอจ่ายก่อนสักร้อยหนึ่งเงี้ยฮะติดสองร้อยห้า จ่ายร้อยหนึ่งก็จะเหลือร้อยห้าบาทอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นติดหนี้ร้อยห้าบาทเท่านั้นเอง นะครับตรงนี้จึงต้องกรอกจำนวนเลขด้วยนะครับ ก็ enter ลูกนัด แล้วก็ นี่ค้างชำระ โอเคเรามาจ่ายทีละส่วนกันนะฮะ รวมสามร้อยห้าบาท คลิกขึ้นมาสามร้อยห้าบาทชำระหนี้เอาเป็นหนึ่งร้อยก่อน นี่หนึ่งร้อยมันก็จะเหลือสองร้อยห้าบาท ยืนยันเนี่ยเหลือสองร้อยห้า นี่ครับ เหลือสองร้อยห้า เนี่ยเหลือสองร้อยห้าก็คือซื้อมาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบห้า โปรแกรมก็จะ เพิ่มงวดของ ตัวที่มีการจ่ายแล้วก็ตัวที่เหลือ ตัวนี้ก็จะเหลือบินนี้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับบินนี้เหลือห้าสิบนะ ที่จะเหลือค้าง นะครับรอบต่อไป ทีละร้อย นี่ ทีละร้อยเหลือร้อยห้านะฮะ กระจายไปเห็นไหมห้าสิบ ร้อย แล้วก็ เอาเป็นหนึ่งร้อย นี่ก็เหลือห้าบาท นะครับ จ่ายหมดเลยห้าบาท อืมเรียบร้อยนี่จ่ายหมดแล้วนะครับ โอเคสวัสดีครับ